จัดให้ตามคำขอ นี่นะครับชุดนี้เราแจกฟรีไปเลยนะครับผมสำหรับ FC ของเราที่ขับเวฟนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียงแม่งจะเร้าใจขนาดไหนนะ
โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยจานจะบวกรถเลยจาน
คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้อาจจะเป็นเนื้อหาที่รุนแรง คำพูดที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาภายในรายการเป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบ
ไม่ทักหน่อยเหรอ
ฮะ
ไม่ทักหน่อยเหรอ
ไม่ทัก
เฮ้ยวันนี้เรามากับตัวแรงเลยครับเวฟ125 LED
เฮ้ย
ทำไมต้อง LED วะไฟหน้าเป็น LED เหรอมาครับผมนี่กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Daivo Racing Shop นะครับผมก็นี่ครับผมก็ส่วนผู้โชคดีนะครับที่จะได้เสื้อนะครับผมตัวที่ผมเคยบอกไปผมบอกก่อนเลยในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นใครนะครับผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่อยากจะได้เสื้อจริงๆแล้วก็ติดตามเราแบบจริงๆจังๆนะครับคือแบบขอบคุณมากจริงๆนะครับอย่าแจกท่อเลยท้ายคลิปเดี๋ยวผมหาผู้โชคดีก่อนนะผมถ่ายแคปไว้อยู่แป๊บนึงนี่ครับผมนี่คนนี้ครั้งที่แล้วเราบอกว่าใครอยากได้เสื้อใช่ป่ะให้กดแชร์ให้กดไลค์แล้วก็บอกความรู้สึกความในใจที่อยากจะบอกกับเราใช่ป่ะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็นี่ครับเขาเขียนมาชื่อว่า MRF Channel นะครับผมเขาพูดเป็นภาษาอีสานนะครับมาอ่านให้ฟังหน่อยนี่เรามีซับไตเติล
นี่
เป็นภาษาอีสาน
มักเรื่องราวชีวิตอ้ายครับ ถึงอ้ายเป็นแบบนี้แต่ใจอ้ายก็สู้ ติดตามตลอดเลยครับ เบิ่งแล้วมีความสุขครับ ได้มาสิดีใจกว่าถูกเลขเลยครับ
เฮ้ยเป็นไงเขาบอกประมาณว่าแบบเขาแบบชอบเรื่องราวของเรามากที่แบบใจสู้นะครับแล้วก็ติดตามมาตลอดแล้วก็ดูผมกับพี่แอลแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับผมถ้าได้เนี่ยจะดีใจกว่าถูกหวยอีก
อืม เออ
นี่แปลไทยให้ด้วยนะครับแล้วเขาก็แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับตามกฎของเรานะครับแชร์ไปหน้าเฟซสาธารณะนะครับก็ตามนั้นนะครับน้องคนนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ติดต่อมาได้เลยอย่าแจกนะครับเสื้อตัว Daivo แล้วอย่าเซ็นไปให้ด้วยนะครับขอบมากเลยสำหรับทุกคนที่คอมเมนต์สำหรับคลิปนี้แจกอีกเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ยแจกอะไรอ่ะ
นี่ไงแจกเวฟ LED ไม่ใช่
เอางั้นเลยเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ มาขอกันมาเยอะเหลือเกินนะครับผมบอกว่าให้ทำท่อเวฟให้หน่อยทำท่อรถเล็กให้หน่อยทำท่อเวฟ LED เวฟ100ให้หน่อยขอกันมาเยอะมากๆเลยผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ทำท่อรถเล็กเลยนะครับทำแต่บิ๊กไบค์อย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าขอกันมาเยอะเหลือเกินนะครับบอกว่าให้พี่นอยทำท่อรถเวฟหน่อยทำ 125i ทำ25 LED หน่อย เหนื่อยใจนะผมแต่ว่า
อืม
คนขอมาก็ต้องจัดให้นะ
เออต้องจัดตามนั้นเลย
ก็จัดให้อ่ะงั้นรอตรงนี้แป๊บนึงรอตรงนี้แป๊บนึง
อ่าได้ได้ได้
รอตรงนี้นะ
โอเค
รอแป๊บนึงอ่ะไหนระหว่างที่รอฝากกดไลค์กด
โอเค
subscribe กดเนี่ยให้เวลากด subscribe กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้ก่อนเลยนะครับติดดาวเราไว้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปเราจะจันทร์พุธศุกร์เสาร์เวลา 5:30 นนะครับทุกวันนะครับรอตรงนี้นะ
โอเค
กดไลค์กด subscribe รอนะ
โอเคโอเค
อะยัง
ไปยัง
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 หมดยัง
หมดแล้ว
มาจัดให้ตามคำขอนี่นะครับชุดนี้เราแจกฟรีไปเลยนะครับผมสำหรับ FC ของเราที่ขับเวฟนะครับผมกติกาง่ายๆนะครับเข้าไปที่ Facebook นะครับพิมพ์ว่า NoiDaivo168 นะครับจะมีเพจของเรานี่แหละพี่นอยจะโพสต์รูปนี้นะครับผมที่ถ่ายคู่กับรถคันนี้นะครับแจกฟรีนะครับสำหรับใครที่อยากได้เข้ามาคอมเมนต์ถ่ายรูปคู่ตัวเองกับเวฟตัวเองนะครับรุ่นอะไรก็ได้ที่เป็นเวฟละกันเดี๋ยวจัดให้ก็ถ่ายรูปคู่มาพร้อมกับแคปชั่นแฮชแท็กแจกท่อ Daivo ใส่เวฟนะครับผมแล้วก็ใส่ความรู้สึกมาเพราะอะไรถึงอยากใส่กับรถตัวเองนะครับกติกาง่ายๆก็คือกดไลค์ที่เพจนั้นนะครับเพจ NoiDaivo168 นะครับกดไลค์กดติดตามกดติดดาวไว้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับรถตัวเองคอมเมนต์มานะครับผมแล้วก็บอกความรู้สึกว่าทำไมถึงอยากจะได้ท่อ Daivo ไปใส่รถตัวเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยดีกว่าแล้วอย่าลืมร่วมสนุกนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญคือต้องแชร์คลิปนี้นะครับถ้าหน้าเฟซตัวเองไม่แชร์คลิปนี้ไม่ได้นะครับผมโอเค มาครับตอนนี้เราก็ถอดคอท่อเดิมออกแล้วเรียบร้อยนะครับผมเรากำลังจะใส่คอท่อเซตไบซาผสมกับ Daivo นะครับแล้วก็ผสมกับช่างตีเสนาด้วยครับนี่ เป็นไงสุดจัดเลยช่างตีเสนานี่คือแบบเขาเป็นคนตัดท่อให้ที่ทางร้านนะครับตัดแล้วก็เชื่อมเนี่ยใครที่อยากติดตั้งพวก CB Z900 อะไรเงี้ยก็ติดต่อที่พี่ตีเสนาได้เลยซอยที่เท่าไหร่รู้ปะ
ตรงข้ามกับซอยเสนา17
ก็ถ้าร้าน Daivo ไม่มีติดตั้งแล้วก็ไปติดตั้งที่นั่นได้นะครับผมก็เขาติดตั้งแบบชำนาญมากๆเลยโอ้ตอนนี้ใส่ท่อเวฟแล้วนะครับ นี่โอ้โหมันสั้นกว่าเดิมเยอะมากเลยอ่ะคือแบบอย่าลืมนะครับกิจกรรมกลางคลิปนะครับไปดูได้นะครับผมก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจของช่องเรานะครับ NoiDaivo168 ด้วยนะครับผมก็จะแจกท่อ Daivo ตัวนี้ไปเลยชิวๆสบายๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมอยู่นี่
นี่ อ๋อ
เฮ้ย มันโห อย่างนี้ส่ง LINE MAN แบบรวดเร็วเลยอะ
เฮ้ยปูดปาดปูดปาดเลยอะ
อย่างนี้พอถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ต้องไอ้นี่เลย
ไม่ต้องหาเลยนี่เสียง
เบิ้ลใส่เลยเบิ้ลใส่หน้าบ้านเอ้ยพี่ตีเขาลืมเชื่อมหูมาเราดึงกับอะไรดีวะลองดึงแรงๆนี้หยุดหลุดปะ
ขายแน่นอน
ลองขายแน่นเลยเผื่ออาจจะไม่หลุดก็ได้ถ้าหลุดก็หลุดไปเลยชิวๆสบายๆแล้วเพราะว่าใครที่เอาไปก็อย่าให้ฟรีเลยนะครับผมก็อย่าลืมทำตามกิจกรรมที่บอกโอ้ยขอกันมาเยอะเหลือเกินสำหรับท่อเวฟนะครับอ่ะวันนี้ก็จัดให้เลยละกันเอาใจแบบวัยรุ่นเลยละกันวัยรุ่นแบบสายแง้นเลยละกันนะก็บอกเลยว่าชุดนี้ก็หลายพันอยู่นะเพราะว่าปลายท่ออย่างเดียวก็ 4,500 แล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียงแม่งจะเร้าใจขนาดไหนนะครับผมสำหรับตัวท่อ Daivo DV99 ใส่กับเวฟประวานอันนี้เวฟประวานมาโอ้โห125 LED ด้วย เฮ้ย เดินหอบด้วยเฮ้ยเสียงออกมาดีอยู่นะ เฮ้ยมันออกทุ้มๆอยู่อ่ะเสียงเหมือนโซนิกอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ อันนี้ได้ทำเครื่องทำอะไรปะ เฮ้ยเสียงดีนะเนี่ย เฮ้ย เสียงได้เลยเนี่ยเหมือนแบบ เสียงแม่งเหมือน MSX อ่ะ เอ้ยลองดูดิจะรอดตัดเลย เฮ้ยเฮีย เฮ้ยแอลมาพอดีเลยมานี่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  เร็วเร็วเร็วมาดูท่อสุดยอด
เพราะอะไร
ท่อเวฟประมาณ125ใส่กับ DB99 รถบักตั้ม นี่ เป็นไง
มันใส่ได้ด้วยเหรอ
ใส่ได้ได้ไงวะโอ้โหสุดเอ้ยเสียงมันก็พอรับได้อยู่เนี่ย
เพราะเลยอะ
พอรับได้อยู่นะเสียงแม่งออกมาดีนะน่าจะเป็นเพราะว่าปลายท่อเราแบบแม่งทุ้มๆแบบเอ้ยเราไม่มีปลายดิ อ่ะใส่ปลายเราเข้าไปดิ โอ้โห
เพราะ
โอ้โห นี่แหละครับทำไมปลายท่อเราถึงแพงนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับฟังจากเสียงก็น่าจะรู้แล้วโอ้โหสุดยอดเลยว่ะไปลองขี่หน่อยไหมแต่ว่าจานเป็นคนขี่นะจานอ่ะ
จานอย่างเงี้ย
ให้จานเป็นคนขี่ครับเข้าเกียร์ไม่ได้เข้าเกียร์มันต้องเอางัดมืองัดดิ
อ๋อ
อย่าให้จานมาขี่แต่ว่าเดี๋ยวเราหาวิธียึดให้มันแน่นก่อนแล้วเดี๋ยวให้จานลองขี่ผ่านหน้าลานสักนิดนึง
อ่าได้ได้ได้
จานอย่าโซน skill เยอะนะ
ได้
เอาแบบพอดีพอดีนะ
ได้ได้ได้
อย่าแบบหงายท้องยกล้ออะไรอย่างงี้นะ
หายรอบ
โอเคจัดไปเดี๋ยวผมนะครับเดี๋ยวผมยึดตรงปลายท่อให้มันแน่นหนาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาออกไปขี่บนถนนให้ดูนะฮะว่าเสียงมันจะเป็นประมาณไหนนะครับไปลุยกันเลย Let's go จาน Let's go ดิ
ฮะ
Let's go
Let's go
No Let's go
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 ไปดีกว่า
แยกกัน เดี๋ยวเรามาลองฟังคลิปเสียงกันดูครับว่าตอนขี่แล้วเสียงมันจะเพราะขนาดไหนนะครับผม
ไหนลองเทส
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ เฮ้ยรถ
เฮ้ย จานจะโดนรถชนแล้วเนี่ย
จานสักคงกระพันมากลัวอะไรวะ
เอ้ยโอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหท่อเขาดีจริงๆมาแล้ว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  เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เลยว่ะพี่
เอานี่
เอาเรื่องเลยว่ะ
เอาเรื่องจริง
เฮ้ยเสียงมันก็พอฟังได้อยู่นะแบบหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้แตกนะเดี๋ยวพี่ลองแบบหมอบผ่านหน้น้าร้านดูดิว่าเสียงมันจะแตกหรือเปล่า
เออ ได้เลยเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวพี่นอยยืนรอหน้ารถแจ๊สแล้วกัน
โอเคโอเคได้ได้
ตามมาตามมาตามมา อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ไปลองขี่เลยนะ
ได้เลย
ลองหมอบผ่านหน้าร้านดูรอรถโล่งๆหน่อยนะดูดิว่าเสียงมันจะทุ้มๆเปล่าเพราะว่าท่อเราแม่งทุ้มไงเฮ้ยอาจารย์แม่งเข้าอ่ะ อาจารย์แม่งเข้าอ่ะเฮ้ย โอ้รองเท้าแตะด้วยเอ้ยจุดว่ะ เอ้ยรถร้องเว้ย เดี๋ยวรอจานมาจานผมบอกได้เลยว่าจานสักให้ผมนะอะไรเงี้ยจานสักผมเองนะรุ่นใหญ่นะครับผมเดี๋ยวรอฟังเสียงดูนะว่าขับผ่านร้านเราขับผ่านบนถนนเสียงมันจะดังประมาณไหนนะครับผมเพราะว่าพอใส่ท่อเราเข้าไปแล้วมันค่อนข้างทุ้มนะครับผมเฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยจานจะบวกรถเลยจาน โอ้ โอ้ อาจารย์คืออย่างสุดเลยครับคนดูโอ้โห เอาเป็นว่าชุดนี้นะครับไม่ทำขายนะครับแจกฟรีนะครับสำหรับใครที่ขับเวฟอยู่นะครับไม่ว่าจะเวฟรุ่นอะไรก็ลองเอาไปดัดแปลงเอาดูแล้วกันแต่ว่าให้แน่นอนนะครับผม 5,000 กว่าบาทนะชุดนี้ก็จัดไปแล้วกันถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ FC ชาวรถเล็กบ้างแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะแจกท่อแจกอะไรอยู่เรื่อยๆนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราถามความรู้สึกอาจารย์หน่อยว่าเป็นยังไงก่อนจบคลิปนี้ นะ โอ้จานนี่ซิ่งนะเนี่ย
ได้อยู่ แน่นอนไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกียร์ว่าว
โอ้ โห บอกเกียวเอาด้วย
โอ้ยเสียงแม่งโคตรโคตรได้อ่ะ
เป็นไง เฮ้ยโอเคเลยนะ
นุ่มจัดเลยอ่ะเออ
เราไม่คิดว่าเสียงมันจะเป็นแบบนี้นะทีแรกอ่ะ
คิดว่าเสียงมันจะแตกเลยไหมครับ
มันจะแบบแมสเลยนะแต่พอใส่ท่อเราเข้าไปแม่งดีเลยอ่ะ
แม่งนุ่มเลยอ่ะ
นุ่มเลยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปถัดไป
ได้เลย
อยากให้เราทำท่อใส่รถรุ่นอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผม
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป
ติดตามอาจารย์บีแล้วก็อาจารย์นอยแล้วกันเอ้ยลูกศิษย์นอยแล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็ตามนั้นนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
โปรดอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งพี่ไป สัญญาจะกลับตัวปรับปรุงหัวใจได้โปรดอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งพี่ไป